ขอต้อนรับคู่หูโอดาจากโคตรคูล
มาในโหมดมิจฉาชีพครับ
ตัวนะ
เดี๋ยว
เกม INSIDER ที่ทุกคนรอคอยมาแล้วครับ ผมรับบทเป็นผู้นำครับ
โอ้ถ้าผู้นำอย่างนี้สุราก้าวไกลแน่นอน นั่งเงียบทั้งเกม ปกติเนี่ยช่างแจ้วช่างเจรจา ปกติเป็นเจ้าหนูจับไมค์ผมคิดว่าเขาไม่รู้ ว่าเกมนี้เล่นอย่างไร อย่างนี้เราไม่ได้จับ INSIDER ได้นะเราจับคนโง่ได้ อะไร
โทรศัพท์เข้าฮะ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับครับถ้าเป็นเพื่อนถ้ารู้เทสทัวร์ติดต่อไปไม่ต้องมาเนาะ
พบกันอีกครั้งกับรายการคาสิโนโลเล ขอต้อนรับคู่หูโอดาจากโคตรคูล พ่อลูกสองนี่นามคนที่หนึ่ง
อ่ะไม่มีชื่อด้วยเหรอไม่มีชื่อด้วยเหรอ
ไม่มีตำแหน่งด้วยไม่มีตำแหน่งเลย
พ่อลูกหนึ่งมือใหม่คนที่สอง พี่โอ๊ตโคตรคูล
ตัวนะตัวนะ
พี่อาร์ตโคตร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 คูล
เดี๋ยวเฮ้ยมาดิมาดิเฮ้ยมาดิมาดิโอ้ใช่เลยโอ้เวลาไปด้วยกันประมาณนี้เลยมาดิ น้องๆคนนั้นแหละคนนั้นแหละมาดิมาดิ
จำแงวเย้ ลักซี่ผู้ขยันขันแข็งของวงแทททูคัลเลอร์
วันนี้นะฮะเกม INSIDER ที่ทุกคนรอคอยมาแล้วครับ
INSIDER ของเรามาในโหมดมิจฉาชีพครับพี่รัฐก่อนพี่รัฐมิจฉาชีพยังไงคุณล่ะ
ผมเนี่ย
ครับ
เป็นมิจฉาชีพเลย เพราะว่าเสื้อที่ผมใส่มา เป็นเสื้อของคุณดิมผมขโมยมา
เป็นตัวเอง
ฝากกัญชาเนี่ยเท่าไหร่
เปิดอยู่ที่ 4,800
ไม่ฉาชีพจริงไม่ฉาชีพจริง
จะเป็นมิตรแท้แต่คือมิจฉาชีพคือตัวผม
คุณจำ
สนใจลงทุนกับผมไหมครับผมมีโครงการมานำเสนอครับชื่อโครงการบ้านอมเงินครับผม
ไม่ใช่บ้านออมเงินไม่ใช่ปกติ
ว่าอันนี้บ้านอมเงินครับบ้านอมเงินจริงๆครับก็คือว่าฝากกับผมไว้10,000เดือนหน้าคุณได้คืน 5,000
แล้ว5,000ไปไหนฮะ
5,000ตีกะหรี่ผู้รับเหมาไง
พี่อาร์ตนะครับพี่อาร์ต
คุณไม่ใช่ เราไม่ได้เตรียมพ็อปมาเราไม่เตรียมมาเราต้องเล่นให้ใหญ่ไว้ก่อน ให้มันใหญ่ไว้ก่อน
เราลองคุยกับดิมก่อนนะ ไม่มี
ไม่มีชุดมาแต่ว่ามีของขวัญเนี่ยเตรียม
มีของขวัญมา
คือของผมเนี่ยผมแต่งตัวดีมาให้รู้ว่า บางครั้งเรามองคนที่แต่งตัวดีไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนดีเสมอไป เราเห็นคนที่แต่งตัวมาหลอกอ่ะเขาแต่งตัวดีทุกคนไม่มีใครแต่งตัวซอมซ่อมาหลอกคนมาหลอกใครเลยเชื่อถือไม่มีต้องแต่งตัวดี
ไอ้คนหล่อลวงอย่างนี้ต้องอย่างนี้ใช่ไหม
เห็นไหม ต้องแต่งตัวดีมาหลอกเขา
บางทีเราก็เตรียมมาเหมือนกัน ครับผมเป็น call center ครับ
เอาจริงนะกูเคยเห็นข่าวในคอลเซ็นเตอร์แม่งไม่เต็มขนาดนี้ แม่งโทรศัพท์เครื่องเดียวเอาพูดจริง
ผมก็จะมีเดี๋ยว
คุณดิมเป็น call center
ครับผม
เล่นเกมเลยไหมเล่นเกมเลยดีกว่า
เล่นเกมเลย
เดี๋ยวมาดู
เล่นเกมเลย
กติกา INSIDER เป็นยังไง
เดี๋ยว
ไอ้บ้าที่มันโจรถุงน่องหรือเปล่าครับเนี่ย
ข้ามไปเลยก็ได้พี่
กติกาเกม INSIDER ผู้เล่นทุกคนจะต้องร่วมกันหาว่าคำปริศนาของโจทย์ในรอบนั้น คือคำว่าอะไร ซึ่งจะมีแค่ผู้นำและ INSIDER จอมบงการเท่านั้นที่รู้คำตอบ โดยในแต่ละรอบผู้เล่นจะถูกแบ่งเป็น 3 character คือ 1. ผู้นำจะเป็นผู้ดำเนินเกม มีหน้าที่ตอบคำถาม และต้องเป็นความจริงเท่านั้น เพื่อเป็นข้อมูลให้กับผู้เล่นคนอื่นนำไปสู่คำตอบที่ถูกต้อง 2. INSIDER จอมบงการจะต้องตีเนียนหลอกล่อ และแอบยิงคำถามกระตุกจิตสะกิดต่อมสมอง เพื่อปูทางไปสู่คำตอบ ภายในเวลา 4 นาที โดยที่ไม่ให้ใครจับได้ 3. คนธรรมดาทั่วไปที่หัวโล่งไร้ข้อมูล มีหน้าที่ยิงคำถาม และรวบรวมข้อมูลที่ได้ มาคิด วิเคราะห์ แยกแยะ ว่าคำปริศนาของโจทย์ในรอบนั้น คือคำว่าอะไรกันแน่ เมื่อเริ่มเกม หากมีผู้เล่นทายคำปริศนาได้ถูกต้อง ทุกคนจะต้องมาร่วมกันถกเถียง และโหวตหาตัว INSIDER ให้ได้ แต่หากว่าภายในเวลา 4 นาที INSIDER ไม่โชว์เซียน ไม่ยิงคำถามแบบเนียนๆ เพื่อให้ผู้เล่นคนอื่นตอบถูก จะโดนปรับแพ้ทันที ถ้า INSIDER ถูกจับได้ ผู้เล่นคนอื่นจะเป็นผู้ชนะได้รับคนละ1คะแนน แต่ถ้าเนียนแบบโคตรเซียนไม่ถูกจับได้แล้วก็ INSIDER จะเป็นผู้ชนะรับคะแนนแบบคูณ 2 ไปเลย
ครับก็นั่นคือกติกาของ INSIDER นะครับ เราก็จะต้องมาเริ่มเล่นก่อนนะฮะ ก่อนที่จะเริ่มเล่นกันเราคุยกับโคตรคูลกันก่อนแล้วกันนะครับ
ผม
หายใจไม่ออกขอถอดได้ไหม
ไม่มีใครบังคับมึงเลย
โคตรคูลครับ มีอะไรอัปเดตบ้างฮะช่วงนี้
โอ้โห ตอนนี้รายการเพียบ
มากมาย
ไลฟ์เพียบแทบจะทุกวันจันทร์มีโคตรเซียน อังคารมีหมีไลฟ์แล้วก็วันพุธมีโคตรหลอน วันพฤหัสมี
ยาระบายอ่อน
ยาระบายอ่อน วันศุกร์กำลังจะมา
กำลังจะมาเป็นรายการสอนภาษาอังกฤษแบบไลฟ์
ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมครับคุณจั๊ม
ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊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 งช่อง Tattoo Colour TV ด้วยนะครับ เย่เย่ติดตามโคตรคูลด้วยนะเย้เย้
เยี่ยมเหมือนดูช่องเก้าการ์ตูน
วันนี้เราเล่นกัน 3 รอบ ใครได้คะแนนสูงสุดก็ได้ของขวัญที่คนเตรียมมา ไปทั้งหมดเลย
โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นเกม INSIDER ครับ
โอเค รอบแรกนะฮะ เริ่ม
ผมเป็นผู้นำครับ เริ่มเล่นเกมกันเลยฮะ ให้ทุกคนหลับตาครับ
ครับ
โอเคครับ ทุกคนลืมตาครับ เดี๋ยวเราจะถามคำถามกันนะครับ
กระดูกกระดิกไหมเนี่ย
ให้กูทาย INSIDER เลยไหมล่ะ
สมมุติถ้าเกิดว่าให้พี่อาร์ตทายเลยนะกูไม่ต้องเอา boardgames มาก็ได้
เรามีเวลาถามคำถามทั้งหมด 4 นาทีนะครับผมจับเวลาครับ
เป็นสถานที่ใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับ
ของกินหรือของใช้
ไม่ใช่ทั้งคู่ครับ
เอา
ในบ้านหรือนอกบ้านครับ
นอกบ้านครับ
จำเป็นต้องมีไหม
ไม่จำเป็นครับ
สองพยางค์หรือเปล่า
สองพยางค์ครับ
กินได้ไหม
กินไม่ได้ครับ
เป็นของฟุ่มเฟือยป่ะครับ
ก็ฟุ่มเฟือยครับ
ตดมาหรือเปล่า
อะไรนะ
อะไรนะ
ตดมาหรือเปล่า
ตดหมามึงซื้อเกมจากไหนมาเนี่ย
มือสัมผัสได้ไหมฮะ
สัมผัสได้ครับ
อันตรายไหมฮะไปสัมผัส
อยู่ที่สัมผัสส่วนไหนครับ
จำได้ไหมครับ
เป็น
จำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้โอเค
เป็นอาหารไหมฮะ
ไม่ใช่ครับ
ราคาแพงไหม
น่าจะแพงครับ
คุณมีไหมเป็นเจ้าของไหม
ไม่มีครับ
ในเนี้ยคิดว่ามีใครเป็นเจ้าของไหม
ไม่น่ามีครับ
เอาอะไร
อยู่ในน้ำไหมครับ
ไม่ได้อยู่ในน้ำครับ
หนักไหม
หนักมากครับ
เป็นงานศิลปะหรือเปล่า
ก็ถือว่าเป็นงานศิลปะได้
รูปปั้นอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
ในไทยมีไหมฮะ
เคยเห็นบางที่มีครับ
ต่างประเทศก็มีใช่ไหม
เคยเห็นบางที่มีเหมือนกันครับ
มันเรื่องอะไรล่ะงั้นอ่ะ
ขี่ได้ไหมครับขี่
ขี่ได้ครับ
เป็นยานพาหนะเหรอฮะ
กึ่งกึ่ง
มอเตอร์ไซค์
ไม่ใช่
เป็นสิ่งมีชีวิตป่ะเนี่ย
มันสอง
ไม่ใช่ครับ
รถยนต์เหรอ
ไม่ใช่ครับ
รถไฟ
ไม่ใช่
มีคำว่ารถไหมครับ
ไม่มีครับ
รถเมย์
ไม่ใช่
มีล้อไหม
ไม่รู้เว้ยเขาตอบกูอยากตอบด้วยไม่มีอะไรหรอกกูอยากตอบด้วยเท่านั้น
นี่เร็วมากนะ
มีเครื่องยนต์ในนั้นไหม
มีทั้งแบบบีและไม่มีครับ
เสียบไฟบ้านได้ปะ
ไม่น่าได้ครับ
ลอยน้ำได้ไหม
ลอยน้ำ
ไปแล้ว
ไม่ได้ครับ
ลืมตาได้ไหม
แล้วแต่พี่เลยครับ
เคลื่อนที่ได้ไหม
เคลื่อนที่ได้ครับ
ด้วยตัวเองเหรอ
ด้วย mechanic ของเขาเขาเคลื่อนที่
เคลื่อนที่ในแนวไหนครับ
เคลื่อนที่แนวดิ่ง
จรวด
ไม่ใช่ครับ
เครื่องบิน
ไม่ใช่ครับ
บอลลูน
บอลลูนถูกครับ
อุ้ยเอาเชี่ยถูกเลย
แล้วดิ่งไง
ไอ้ออกฉลาดเธอเว้ย
แปลกๆนะอยู่ในบอลลูนเลยเหรอ
อยู่นี่ไปบอลลูนอุ้ยไปบอลลูนไปบอลลูน
ตอนนี้นะฮะคุณดิมทายถูกว่าเป็นบอลลูนนะครับผมต่อไปเราจะจับ INSIDER กันนะฮะมีเวลา 2 นาทีในการถกกันครับจับเวลาครับ
คุณไปบอลลูนยังไง
จรวดขึ้นมาก่อนจรวดขึ้นตรงเครื่องบินทะยานฟ้าแต่มันมีอะไรอีกสองพยางค์
แต่คุณถามน้ำซ้ำสองครั้งนะแสดงว่าคุณพยายามเบ้ให้คนอื่นไปทางนั้นหรือเปล่า
ผมลืมผมดูดกัญชามา
ไม่ต้องพูด
มีคนที่ตัดขอบเก่งๆไอพี่โอ๊ตก็ตัดเก่งนะ
ใช่
ผมตัดเก่งตลอดอยู่แล้ว
ผมหาคน INSIDER ไม่เจอเลย
ไม่จริง
ว่ามึงเป็นหรือเปล่า
ผมเองหรือเปล่า
คุณ
เราไปเล่นชนะไง
ไม่ใช่
โอ้โหนี่นั่งไปมองเป็นโป๊กเกอร์เลยนะ
คือถ้าเกิดว่าพิจารณาว่าไม่น่าใช่จะได้มองคนอื่นโดยเฉพาะมึงเงียบเหมือนกันนะ
กูพยายามถามแล้ว แต่มึงไม่ฟังไง
เอาผมถามคนนู้นคุณไปฟังทำไมอ่ะ
เออ นั่นแหละ
ตัวผมอ่ะสงสัยสองคนก็คือพี่โอ๊ตกับจัมสงสัยจัมพี่โอ๊ตตัดขอบใช่ไหมฮะแต่ว่าอย่างจัมสงสัยเหมือนว่าวิธีการที่เขานั่งดูเหมือนแบบเอ๊ะมีคนถามข้อนี้ไปหรือยังนะเดี๋ยวกูจะถามให้มันตัดขอบแคบลง เหมือนนั่งวิเคราะห์แต่ว่าจริงๆพี่อาร์ตก็น่าสงสัยนะ ไม่มีอะไรอยากสงสัยเฉย
ไม่เอาจริงมากตอนนี้ไม่น่าสงสัยมึงน่าสงสารนะหน้ามึง
ย้อนกลับไปกติกาก่อนได้ไหมว่ามันเล่นอะไรกันเนี่ย
พี่อาร์ตสงสัยใครไหมดีกว่า
มันบอลลูนได้ไงรู้ได้ไง
มาจากไหนใช่ไหม
มันปึ้งบอลลูนมามันฉลวดมาแล้วบอลลูนได้แตก
หมดเวลา โหวตคนที่คิดว่าเป็น INSIDER นะครับ 1 2 3
คุณไปบอลลูนยังไง
จรวดขึ้นมาก่อนสองพยางค์
แต่คุณถามน้ำซ้ำสองครั้งนะ
มีคนที่ตัดขอบเก่งๆไอพี่โอ๊ตก็ตัดเก่งนะ
ใช่
ผมตัดเก่งตลอดอยู่แล้ว
จัม2พี่โอ๊ต1ดิม3ครับคุณดิมครับ คุณคือ INSIDER ใช่หรือไม่ครับ
ผมคนนนทบุรีครับผมเป็นอินไซน้อยอินไซน้อยครับ คนทั่วไปคนทั่วไปครับ
INSIDER ได้ไปแล้ว2คะแนนนะฮะชนะไปแล้วใครคือ INSIDER ครับ เปิดเผยครับ
มันจะเป็นใครไม่ได้นะครับ ผมเองแหละครับ
ชี้กูเฉย
ในใจกูไอ้ดิมอย่าเพิ่งไปบอลลูนสิอย่าเพิ่งสิเคลื่อนที่ในแนวไหนครับ
เคลื่อนที่แนวดิ่ง
จรวด
ไม่ใช่ครับ
เครื่องบิน
ไม่ใช่ครับ
บอลลูน
อย่าเพิ่งสิ
เกมแรกนะฮะพี่โอ๊ตได้ไป2คะแนนคนเดียวเลย
ถ้าสมมตินะสมมติถ้าชนะจริงไม่เอาได้ไหมของรางวัลไม่เอาได้ไหมของรางวัล อันนี้พูดเอาไว้ก่อนตรงนี้
โอเคฮะรอบ2จับไพ่ครับผม
ดิมคือผู้นำครับ ผลผู้นำครับทุกคนหลับตาครับ ผมจะเปิดไพ่นะครับ อ่าฮะ
ลืมตาได้ครับ
ครับตอนนี้ผู้นำครับผมใครอยากถามอะไรเกี่ยวกับคำศัพท์คำนั้นถามมาได้เลยครับ
มีใครเลอป่ะครับ
ผมเลยครับ
มันผมได้กินแหนม ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าเราถามท่านผู้นำดูว่าท่านผู้นำโปร่งใสหรือเปล่า แล้วถ้าตอบมาแบบนี้โอเคผมเชื่อใจท่านได้ครับ
เรามีเวลาถามคำถามทั้งหมด4นาทีนะครับผม
เป็นของกินหรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
เป็นสถานที่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
บอลลูนใช่ไหมครับ
สองพยางค์ป่ะครับ
ไม่ใช่ครับ
สี่พยางค์เหรอครับ
สี่พยางค์เหรอครับเป็นรถติดนะครับ
ไม่ใช่ครับ
โอเคครับ
เป็นของใช้ภายในบ้านหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับ
พยางค์เดียวหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ของคาวหรือของหวานครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ของกิน
ไม่ใช่ของหวานครับ
เป็นวัตถุไหมฮะ
เป็นวัตถุครับ
คนสร้างขึ้นหรือธรรมชาติสร้างขึ้นครับ
คนสร้างขึ้นครับ
แหลมคมไหมฮะ
บางอันก็แหลมคมครับ
ถือได้ไหมครับ
ถือได้ครับ
ต้องมีด้ามจับไหมครับ
ไม่ต้องมีด้ามจับครับ
คุณมีของสิ่งนี้ไหม
เคยมีครับ
อุ้ยชู
ขนาดใหญ่ไหมครับ
ชูใช่ชูไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ขนาดใหญ่กว่าฝ่ามือไหมครับ
ส่วนใหญ่แล้วไม่เกินนั้นครับ
เลื่อย
ไม่ใช่ครับ
เป็นอุปกรณ์งานช่างหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับ
ใช้ในครัวป่ะฮะ
ไม่ใช่ครับ
เชือกหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับ
จะยาวประมาณเมตรหนึ่งขึ้นไปไหมฮะ
ไม่เกินฝ่ามือครับ
ไม่เกินฝ่ามือ
ไฟ
ไม่ใช่ครับ
มนุษย์สร้างขึ้น
น้ำหนักเนี่ยมันถือได้ปกติอย่างนี้เลยใช่ป่ะ
ต้องถือได้ครับอันนี้
เป็นอาวุธหรือเปล่าครับ
ใช้เป็นอาวุธได้นะครับบางคนแต่ว่าก็น้อยมาก
ผลิตจากโลหะป่ะวัสดุส่วน
มันน้อยมากที่ผลิตจากโลหะ
ไม้เป็นไม้เหรอ
ส่วนใหญ่เป็นพลาสติกพลาสติก
เป็นพลาสติก
พลาสติก
มนุษย์สร้างใช้นอกบ้าน
บอล
ไม่ใช่ครับ
เกี่ยวกับกีฬาป่ะฮะ
ใช่ครับ
แบต
ไม่ใช่ครับ
เน็ต
ไม่ใช่ครับ
ทรงสี่เหลี่ยมป่ะครับ
สี่เหลี่ยมครับ
โก
ไม่ใช่ครับโอ้ยาก
กีฬานี่มีแข่งขันในโอลิมปิกป่ะ
ไม่ใช่กีฬาครับแต่ว่าเกี่ยวกับกีฬาครับ
ก็เป็นอุปกรณ์กีฬาถูกป่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่อุปกรณ์
กล่อง
ไม่ใช่อุปกรณ์กีฬา
ไม่ใช่อุปกรณ์กีฬามันเกี่ยวกับกีฬาได้ไงวะ
บอร์ดไม่ใช่ครับ
มันแค่ฝ่ามือเอง
เหล็กเสียบหมดเวลาอย่างนี้แปลว่าอะไรครับคุณรัฐ
แปลว่า insider ไม่ได้คะแนนทุกคนได้หมด
เฮีย insider ใจแข็งว่ะหรือ insider ไม่รู้กติกา
ย้อนกลับไปกติกาก่อนได้ไหมว่ามันเล่นอะไรกันเนี่ย
นั่งเงียบทั้งเกม ปกติเนี่ยช่างแจ้วช่างเจรจา ปกติเป็นเจ้าหนูจับไมค์ผมคิดว่าเขาไม่รู้ ว่าเกมนี้เล่นอย่างไร ฉะนั้น เราโหวตได้เลยไหมครับ
อันนี้โหวตเล่นๆเพราะมีคะแนนนะโหวตเล่นๆว่าใช่ไหมนะครับ
1 2 3
ให้เปิดให้ดูไหม กูเอง
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำ
กูนึกว่าถ้ากูไม่มีใครตอบถูกกูได้คะแนน
กูชนะ กูถึงว่าเมื่อกี้เงียบ
แล้วมองไปอ่ะมองก็คำว่าแต่ว่าตาก็ไม่ค่อยดี ถั่วใช่ไหมถั่วใช่ไหม
ตั๋ว
ticket โอ้โหขับน้ำตาไหล
คือพอเผลอไม่ไปทางทัวร์อีก
ใช่ ในใจเมื่อกี้จะแบบการเกษตรใช่ไหมแต่ก็แบบ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวหาว่ากูรู้เยอะอีก
ไม่เข้าใจกติกาแล้วก็ไม่เข้าใจภาษาไทยด้วย โอ้
สรุปนะฮะรอบเมื่อกี้ทุกคนได้คะแนนยกเว้นพี่อาร์ครับ ครับในฐานะที่รอบเมื่อกี้นะฮะเนื่องในโอกาสที่ INSIDER ไม่มั่นกติกา
เมื่อกี้เราไม่ได้จับ INSIDER ได้นะเราจับคนโง่ได้ แต่คะแนนยังได้เหมือนเดิมแต่ว่าเพิ่มอีกหนึ่งตา
เพิ่มอีกตาแล้วกัน
ให้เป็นการเรียนรู้
เพื่อ INSIDER เข้าซ้ำเขาได้ perform
เกรงว่าจะเป็น5ตาเลย
แล้วต่อให้เมื่อกี้มันเข้าใจอ่ะมันก็ใบ้ผิดนะเพราะมันอ่านเป็นทัวร์ ไม่ใช่ตั๋ว
โอเคงั้นเชิญทุกท่านฮะ
เลือกการได้ครับ
ได้ ตอนนี้ผมรับบทเป็นผู้นำครับ
ว้าว
ถ่ายบ้านนิดนึง
เย้
โอ้ถ้าผู้นำอย่างนี้สุราก้าวไกลแน่นอน
ก้าวหน้า
นโยบายแรกผมจะแก้พรบแอลกอฮอล์ก่อน ทุกท่านฮะขอเชิญหลับตาครับ
ครับ
โอเคทุกคนลืมตาได้ครับ4 นาทีครับเชิญถามผมมาได้เลยครับ
จับเวลาครับ
ของกินใช่ไหมครับ
ทานไม่ได้ครับ
โอ้เป็นของใช้หรือเปล่าครับ
เป็นของใช้ครับ
ใช้ส่วนตัว
ส่วนตัวก็ดีครับ
ในห้องน้ำ
ในห้องน้ำก็ใช้ได้อยู่
วางบนฝ่ามือได้ไหม
วางบนฝ่ามือได้แน่นอน
สามพยางค์
ถั่วครับ
ไม่สั่งไม่ถั่วครับ
สองพยางค์ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่2พยางค์ครับ5พยางค์
โอ้
ไว้ทำความสะอาดหรือเปล่าฮะ
ไม่ทำความสะอาดครับ
เป็นอาวุธหรือเปล่า
ไม่ใช่อาวุธครับ
ยกคนเดียวได้ไหม
ยกคนเดียวได้ครับ
มีกลิ่นหอมไหมครับ
มีกลิ่นครับหอมหรือเปล่าอยู่แล้วแต่คนชอบ
ของเด็กหรือของผู้ใหญ่ฮะ
เด็กใช้เยอะครับ
เราสามารถเล่นมันได้ไหมครับ
จะใช้คำว่าเล่นก็อาจจะแปลกไปหน่อยแต่จะเล่นมันก็ได้ครับ
เหมาะสำหรับคนอายุแบบเป็นเด็กๆใช่ไหมฮะ
เหมาะสำหรับเด็กเหมือนกัน
ถุงยางอนามัยไหมครับ
ผู้ใหญ่ก็ได้
ถุงยางอนามัยป่ะครับ
ถุงยางอนามัยไม่เหมาะสำหรับเด็กนะ
เหมาะสิครับ
แต่ไม่ใช่
เราต้องเรียนรู้ให้เด็กใช้ถุงยางครับ
ตั้งแต่4-5 ขวบ
4-5 ขวบเลยครับอ๋ออันนั้นเด็กไปโทษครับ
มันใช้กินได้ไหม
กินไม่ได้กินไม่ได้
ใช้สวมใส่หรือเปล่า
ไม่ใช่สวมใส่ครับ
ขว้างลงพื้นเนี่ยแตกไหมครับ
ไม่แตก
ไม่แตกด้วย
เอาไปโรงเรียนได้ไหมฮะ
เอาไปโรงเรียนได้ครับ
ลูกบาสเกตบอล
ไม่ใช่ลูกบาสเกตบอลครับ
อุปกรณ์เป็นอุปกรณ์กีฬาไหม
ไม่เกี่ยวกับกีฬา
การเรียน
เกี่ยวกับการเรียนรู้ฮะ
อุ้ย
กระเป๋านักเรียน
ไม่ใช่กระเป๋าครับ
เป็น
พจนานุกรม
ไม่ใช่ครับ
เกี่ยวข้องกับสีไหมครับ
เกี่ยวข้องกับสีอย่างมากครับ
อุ้ย
มีคำว่าสีไหมฮะ
มีคำว่าสีครับ
อุ้ย
ดินสอระบายสี
ไม่ใช่แต่ใกล้มากครับ
มีคำว่าระบายสีไหม
มีคำว่าระบายสี
อุ้ย
สมุดระบายสีครับ
ถูกต้องครับ คราวนี้นะเดี๋ยวเรามีเวลา 2 นาทีนะครับ วิเคราะห์ว่าใครเป็น insider เริ่มได้เลยครับ
ทำไมพี่จำไม่พูดเลยฮะรอบนี้
มันไม่รู้ทำอะไรอะครับ ผมเห็น
ไม่แต่มึงพูดหนึ่งเป็นเรื่องไปโรงเรียนนะ
เรื่องการศึกษา
เด็กไง
การศึกษาเรื่องไปโรงเรียน
เขาบอกว่าเด็กกู
แต่ก็เชื่อมได้นะเด็ก
มึงเข้าเป้าเหมือนกันนะ
จริงมากเลย เข้าเป้าหลายตัวเลย
กูฉลาดไง
ทำไมไม่บอกระบุระบายสีไปเลยล่ะ
เดี๋ยวเขารู้กูเป็น insider อะไร
ตรงนี่มันน่าโดนมากนะถ้าเทียบกับ
หมวดคำว่าสีใช่ไหม
มันตัดขอบมาเยอะอะแต่อีกคนตอบก็น่าสนใจเหมือนกัน
นี่เลยเหรอ
เขาเหลือแค่
ที่ใครถามว่ามีคำว่าระบาย
ไม่ผมว่ามานั่งถือมืออยู่งี้ แล้วผมก็สีอะไรที่มันควรจะอยู่กับสีบ้างเพราะสีไม้ สีเทียน สีน้ำมันก็มันก็ไม่ได้ไงก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าอยู่กับเด็กแสดงว่าเป็นสมุดระบายสีกำลังนับนิ้วพอดี
พี่อาร์ตอ่ะพี่อาร์ตมันก็เงียบเหมือนกันนะ
ไม่เงียบนะ
แต่ว่ามีตีกรอบ
เยอะนะ
ถามแต่ผมว่าตีกรอบสุดอะตรง
ตรงหมอ
ใช่
การศึกษานะ
สีมึงด้วย
สีด้วย
สีโอเค แต่ผมอ่ะผมปกป้องตัวเองนะว่า
ไม่คุณพยายาม
เอามาจากการศึกษานะ
คุณพยายามถามอ้อม
ไม่ผม
การศึกษากับสีมันไม่เกี่ยวกันเลย
เพราะว่าผมมีเหตุผลเพราะว่าลูกผมมาเพิ่งระบายสีเมื่อวานมันเลย remind ผม
แล้วคุณตรงชอบระบายสีไหมครับ
ผมเป็นช่างสี
โอเคครับผม
หมดเวลาครับเอานาทีแล้วโหวตไปที่คนที่คุณคิดว่าเป็น insider นะครับ1 2 3
ทำไมพี่จำไม่พูดเลยฮะรอบนี้
มันไม่รู้ทำอะไรอะครับ ผมเห็น
ไม่แต่มึงพูดหนึ่งเป็นเรื่องไปโรงเรียนนะ
เรื่องการศึกษา
เด็กไง
แต่ก็เชื่อมได้นะเด็ก
มึงเข้าเป้าเหมือนกันนะ
จริง
ตรง4อาร์ต1ดิม1ครับ
คุณคือ insider ใช่หรือไม่ใช่ครับ
ผมยินดีกับพวกคุณด้วยฮะพวกคุณจับ insider ไม่ได้ครับ ไม่ใช่ผม
เอานี่
นี่
ไอ้สัตว์เอาดังด้วย
อย่าให้กูเป็นเลย ตอนจับขึ้นมาแบบคิดอีกแล้วเหรอ
ตัดเพราะว่าคงไม่เข้าซ้ำไง มันไปมองอย่างนั้นไม่ได้เนาะ
โอเคสรุปคะแนนนะฮะพี่อาร์ตได้ไป2คะแนนคนเดียวเลย ตอนนี้นะฮะคะแนนนำคือพี่โอ๊ต3คะแนนพี่อาร์ต2คะแนนและทุกคนคนละ1คะแนน
โอเคฮะรอบสุดท้ายถือว่าเป็นรอบชี้ขาด
โอเคไม่ในวงคุณยังไม่มีใครได้เป็น insider นะ
ใช่แต่เป็นผู้นำกันหมดเลย
โอเค เชิญจับครับ
เย้ผมผู้นำครับ
ถึงว่ามันเย่
ไม่ต้องเหนื่อยคิด ปวดหัวถามที่สัตว์ทุกคนหลับตาครับ เปิดไพ่นะครับ
และทุกคนลืมตาครับ เอาละ
เอาละ
พี่ตงชัวร์ บิดเอวเยอะบิดเอวเยอะแปลก
ๆไอสัตว์เขาจะเมื่อย เขาจะเมื่อยก็ได้
มีเวลาถามคำถามคุณดิม4นาทีนะครับผมจับเวลาครับ
5 พยางค์หรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
ของกินหรือของใช้ครับ
ของใช้ครับ
ของใช้ภายในบ้านหรือนอกบ้านครับ
ได้ทั้งในบ้านนอกบ้านครับ
เป็นของใช้ส่วนตัวหรือว่าใครใช้ก็ได้ครับ
ส่วนตัวด้วยใครใช้ก็ได้ด้วยครับ
ขนาดใหญ่เท่าฝ่ามือไหมครับ
ส่วนใหญ่แล้วใหญ่กว่าครับ
ยาวเกิน1 เมตรไหม
ไม่ถึง1 เมตรครับ
แข็งหรืออ่อนครับ
ส่วนใหญ่แล้วแข็งครับ
3 พยางค์มั้งครับ
3 พยางค์ครับ
เรือดำน้ำฮะ
ไม่ใช่ครับ
มึงไม่ตอบถั่วเลยเหรอ
ถั่ว
อุปกรณ์กีฬาหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับ
เป็นวัตถุใช่ไหมมันถือมองเป็นเรียกวัตถุได้
ครับ
สีดำปะ
มีหลายสีครับ
ส่วนใหญ่จะสีอะไรครับ
มีหลายสีครับ
เหมาะสำหรับเด็กไหม
ตอนเด็กผมก็เจอบ่อยครับ
ต้องเสียบปลั๊กไหมฮะ
ไม่ต้องเสียบปลั๊กครับ
ไม่ต้องเสียบปลั๊กก็ใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยครับไม่ใช้ไฟฟ้า
อยู่ในห้องน้ำไหมครับ
อยู่ในห้องน้ำก็ได้ครับ
มันเป็นโลหะปะ
เป็นโลหะก็มีครับ
เป็นพลาสติกก็มี
พลาสติกก็มีครับ
เป็นไม้ก็มี
ไม้ก็มีครับ
เชี่ยแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย
เป็นได้หลายอย่างนะ
เชื้อฟรีฟอร์ม
ในห้องนี้มีปะ
ในห้องนี้ไม่มีครับ
ในห้องที่บ้านคุณมีไหม
ในที่บ้านผมมีครับ
บ้านทุกคนมีไหมครับ
บ้านทุกคนมีครับ
เป็นตู้ไหมฮะ
ไม่เป็นตู้ครับ
บ้านทุกคนมีในห้องทำงานปะ
ส่วนใหญ่แล้วผมคิดว่าไม่มีทั้งหมด
มีใช้ outdoor ได้ด้วย
เกี่ยวกับการทำความสะอาดปะ
ไม่เกี่ยวกับการทำความสะอาดครับ
เกี่ยวกับความสะดวกสบายไหมครับ
เกี่ยว
เฉลยได้ไหมฮะ
ได้ครับ
เอาไว้สวมใส่หรือเปล่าครับ
ไม่ได้สวมใส่ครับ
เป็นที่อะไร
มันยากมากเลย
มีกลิ่นไหม
ไม่มีกลิ่นครับ
วันเนี้ยก่อนออกบ้านคุณเห็นมันไหม
เห็นครับ
โอ้
เดี๋ยวขนาดมันเปลี่ยนได้ไหม
แล้วแต่บางอย่างก็เปลี่ยนได้ครับแต่แบบหนีกันไม่เยอะ
ส่วนใหญ่อยู่ในห้องน้ำไหมครับ
ห้องน้ำก็มีครับ
ห้องนอนมีไหมครับ
ห้องนอนก็มี
ห้องครัวมีไหมครับ
ห้องครัวไม่ค่อยมี
ห้องนั่งเล่นมีไหมครับ
ห้องเล่นบางที่ก็มี
เปล่งเสียงได้ไหม
ไม่มีเสียงในตัว
พัดลม
มัน represent ความสวยงามปะ
represent บ้างครับ
เยอะ
ความสะดวกสบายด้วยไหมครับ
สะดวกสบายด้วยครับ
มีคำว่าโซฟาไหม
รีโมทแอร์
ไม่มีครับไม่ใช่ครับ
มีคำว่าเก้าอี้ไหมฮะ
ไม่มีคำว่าเก้าอี้ครับ
มีคำว่าแว่นไหมครับ
ไม่มีคำว่าแว่นครับ
ไม่ได้ใส่ถ่านด้วยใช่ไหม
ไม่ได้ใส่ถ่านครับ
มันไม่ทำอะไรวะ
อยู่บนเตียง
ไม่ได้อยู่บนเตียงครับส่วนใหญ่แล้วแต่อยู่ในห้องนอนอ่ะ
ถั่วไฟฟ้าอยู่บนเตียง
เป็นไม้หรือเปล่าฮะ
ทำจากไม้ด้วย
มีคำว่าไม้ไหมครับ
มีคำว่าไม้ครับ
ไม้เป็นคำแรกป่ะ
ไม้เป็นคำแรกครับ
ไม้ตียุง
ไม่ใช่ครับ
ไม้หน้าสาม
ไม้แขวนเสื้อ
ไม้แขวนเสื้อถูกต้องครับ
โอ้ยากมากเลย
แต่
เอา สบายใจ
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 ยากมากเลยนะ ฉันเลือกนาย ฉันเลือกนายยาก
เลือกได้
ไม่ใช่ผม หัวจะระเบิด
เชิญครับเชิญ
มีคำว่าไม้เอ๊ะ
ใครมีคำว่าไม้
นี่
เล่าแล้ว
พี่รัฐ
ผม
นี่กูนึกว่ามึงนั่นรู้นี่ไง
คุณสู้ตายจนถึงนาทีสุดท้ายเหมือนกันนะ
ใช่ครับเพราะผมอยากจับ INSIDER ครับผม
อ๋อมีคำว่าไม้แล้วก็สรุปตอบเองด้วย
เพราะว่าถ้าตอบไม่ถูกไม่ได้คะแนนเลย
ผมนึกถึงว่าเขาบอกว่าทำจากวัสดุได้หลายอย่างแล้วกลับมาที่ห้องนอน
มีคำถามเชิงแบบว่าสวมใส่ได้ไหมมาอยู่ช่วงกลางโชว์นะ
ใช่เพราะผมนึกว่าเป็นแบบแว่นเป็นอะไรอย่างงี้ไง ไม่ต้องมาเล็งกูไม่ใช่กู มึงเล็งคนอื่นเลยจำนั่งใส่สุดแล้ว
ทำไมคุณไม่พูดเลยเลยครับ
เพราะผมไม่รู้จะถามเลย
ทำไมคุณรู้สึกสบายใจตอนตอบถูกครับ
ผมไม่ได้สบายใจ แต่ว่าเลือกกูเนี่ยเศร้าบอกได้แค่นี้
เนี่ย
ตอนนี้ผมมี2คนพี่รัฐกับพี่ตรง
ผมว่าอย่างนั้น
ไม่ใช่ผมพี่รัฐทั้งนั้นแหละ
ไม่ใช่ผมแน่นอน
แล้วเหลือพี่อาร์ต
ผมบอกแล้วผมแค้น INSIDER ตานี้มากผมคิดว่าจะเป็น
ไม่รู้นะผมไม่รู้นะ
เราไม่ต้องมาเบี่ยงประเด็น
คุณปราโมทประธานครับผม คุณน่าสงสัยเหมือนกันนะครับเนียนมากเลยนะ
mastermind หรือเปล่า
ตอนนี้หมดเวลาแล้วนะครับ2 นาทีพร้อมแล้วก็1 2 3
ตอนนี้ผมมี2คนพี่รัฐกับพี่ตรง
ผมว่าอย่างนั้น
ไม่ใช่ผมคุณปราโมทประธานครับผม คุณน่าสงสัยเหมือนกันนะครับ พี่โอ๊ต2พี่ตรง3ตรง3ครับรัฐ1
คุณตรงครับ
ไม่ใช่กู
เลย
ผมนะไม่ใช่ INSIDER ครับ
พี่โอ๊ตเหรอ
ผมบอกคุณแล้วว่าอย่าชวนผมมารายการนี้ผมเก่งมากๆ
ในสมองทำไมหัวกูถึงในลิงก์ถึงไม้แขวนเสื้อได้อยู่ในห้องนอนตรงไหน
พยายามไล่บนเตียงใช่ไหมไม่ใช่พยายามให้บอกตู้เสื้อผ้าเขาไม่ยอมพูดไง
ใช่เพราะตู้รู้แน่
แต่พี่อาร์ตก็พูดคำว่าตู้ขึ้นมาเหมือนกัน
ใช่ผมก็เดาไปเรื่อย
ไม่แต่พี่อาร์ต
เพราะมันเข้าไปในห้องแล้วไงในห้องแล้วคนมันไม่เตียงมันคนจะต้องมองอย่างอื่น
ดีใจด้วยในของขวัญ สบายใจเลย
สรุปคะแนนนะฮะตอนนี้พี่โอ๊ตมี5คะแนน
ก่อนที่จะส่งมอบของขวัญให้กับผู้ชนะในวันนี้นะครับ
ครับ
ผมจะพูดสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง Tattoo Colour ครับจะมีคอนเสิร์ตใหญ่อีกครั้งหนึ่งปีหน้าครับ
เย้
จากวันที่ 3 กุมภานะฮะที่ Impact Arena เมืองทองธานี
แล้วเราก็ไปเท่ซะด้วย ไปหวาวุ่นเลยทีนี้
จะบอกว่านี่เป็นคอนเสิร์ตของ Tattoo Colour ที่ใหญ่ที่สุดที่เคยจัดมา
การละครั้ง5 Tattoo Colour Fest ครับผม
กี่รอบฮะ
หนึ่งรอบครับผม
หนึ่งรอบ Impact
Impact หนึ่งรอบ
Full Scale
จบจบ
ว้าว
จบจบเลยทุกๆอย่างที่เคยฝันไว้ในคอนเสิร์ตเก่าๆที่มันยังมีข้อจำกัดบางอย่างที่เราไม่ได้ทำอะไรเงี้ยที่ Impact เราทำได้ครับ ติดตามกับเวลาขายบัตรหรือรายละเอียดต่างๆได้นะครับ
อัปเดตให้ดู
อัปเดตตลอดแหละทั้งฝั่ง Small Room และฝั่งเราด้วย
โซเชียลเราทุกช่องทางเดี๋ยวรู้แน่นอน
ครับผม
มาดูของขวัญดีกว่าครับว่าของขวัญธีมมิจฉาชีพวันนี้เป็นอะไร
กล่องนี้นะฮะลูกค้าแปะได้นะครับ
อ๋อลูกค้า
เดี๋ยวเรามาดูของขวัญกันดีกว่า
โอเคครับ
เรียกของใครฮะ ใครมีกันและกันฮะ
เฮ้ยของอาร์ตป่ะ
ของเขาฮะ มิจฉาชีพต้องมีปืนไงจี้ปล้น
มึงพูดไงว่าถามกูทำไมมึงพูดมึงก็รู้ไอ้สัส
อันนี้ซื้อข้างหน้านี้ป่ะ
โนอันนี้น่าจะที่ญี่ปุ่น
ไม่ได้ไทยแลนด์นะจรัญ67บางพลัดเพื่อน
เอามอบให้พี่โอ๊ตครับ
โอเคแล้วก็คืนไปเลยครับ โอเคครับ
นี่คอลเซ็นเตอร์ของใครฮะ ของคุณหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
ของผมเองครับ
แหมไม่น่าว่าของกู
อันนี้ซื้อที่เดียวกันหรือเปล่า
ร้านเดียวกันเลยครับ บางพลัด
บัตรเติมเงิน
ในนี้ก็คือผมคิดว่าน่าจะเป็นยอดปรารถนาของมิจฉาชีพหลายๆท่านหลายๆคนจะบอกว่าพี่ทำอะไรก็ตามแต่ขอเป็นการ์ดเติมเงินหน่อยจะไปเติมเกมอะไรก็แล้วแต่พี่ไปเติม
กี่ร้อย
อันนี้ 2,000 คุณเล่นแหม
ในใจกูคิดว่าซื้ออันนี้20 บาทแล้วได้ 2,000 กูคุ้ม
300 บาท
300
300 ไปเติม skin เติมอะไรต่อไปได้
เติมเกม
เติมเกมได้ครับ
อันนี้มีประโยชน์สุดเลย
อันนี้ของใครครับ
ของผม
อย่าบอกนะบางพัดอะ
อันนี้สมุทรสาคร โทรศัพท์กุ๋งกิ่งมีเสียงมีไฟสวัสดีค่ะ
อ๋อ
อุ้ย ขนมเหรอ
มีดชา ชิป potato chip
มิดชาชิป
เป็นไงเอาวางไว้ตรงนั้นเลย
กินได้
เป็นฝรั่งก็ไม่บอก
และไม่น่าเชื่อฮะเพื่อนกันจริงๆไอสัตว์เบื่อกันเลย
มี
ชาชิป
โทรศัพท์เข้าฮะ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับครับถ้าเป็นเพื่อนถ้ารู้เทสทัวร์ติดต่อไปไม่ต้องมาเนาะถ้ารู้เทสทัวร์ติดต่อไปไม่ต้องมาเนาะ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่โอ๊ตพี่อาร์ตมากๆนะครับ
สวัสดีครับ
คลิปไปเลย
เฮ้ยโป๊กเกอร์เว้ยมาไหนมึงเล่นโชว์ให้กูดูหน่อยว่าเซียนเขาเล่นยังไง
มาดิ